ลองสังเกตเด็กวัย หนึ่งถึงสาม ขวบดูสิครับ เด็กวัยนี้เป็นวัยแห่งการเรียนรู้ จะมีความอยากรู้อยากเห็นเป็นพิเศษ ชอบหยิบจับสิ่งของรอบตัว และบางทีก็ เอาเข้าปากไปซะอย่างนั้น เด็กๆจึงมีโอกาสเป็นโรคท้องร่วง ท้องเสีย เป็นสาเหตุให้การเรียนรู้หยุดชะงัก แล้วเราควรจะทำอย่างไร ห้ามไม่ให้เล่น ให้อยู่ในสายตาตลอด การทำแบบนั้นยิ่งจะทำให้การเรียนรู้พัฒนาไปไม่ได้เต็มที่มากกว่าเดิมซะอีก เราจึงต้องเข้าใจธรรมชาติของเด็กและป้องกันอย่างเหมาะสม นั่นคือการสร้างระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแกร่งให้กับระบบทางเดินอาหารของเด็กๆ เพราะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของภูมิคุ้มกันสร้างที่ระบบทางเดินอาหาร เราจึงต้องพัฒนาไปอีกขั้นให้เหมาะสมกับพัฒนาการของเด็กวัยนี้ โดยคิดค้นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ที่ชื่อว่าบิฟิดัส เมื่อรวมกับอาหารของจุลินทรีย์พรีไบโอติก จะทำให้จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์เจริญเติบโตและแข็งแรงยิ่งขึ้น และเจ้าจุลินทรีย์บิฟิดัสนี่เอง ที่จะคอยคุ้มกันไม่ให้เชื้อโรคต่างๆ เข้ามาทำร้ายร่างกายได้ง่ายๆ โดยมีวิธีต่อกรกับเชื้อโรคหลายหลากวิธี ไม่ว่าจะเป็นการแย่งจับกับผนังเยื่อบุทางเดินอาหาร เพื่อป้องกันไม่ให้จุลินทรีย์ก่อโรคมาเกาะและเติบโตได้ หรือการผลิตกรดอะซิติกและแลคติก ทำให้ภายในลำไส้มีความเป็นกรดอ่อนๆ ไม่เหมาะกับจุลินทรีย์ก่อโรค และที่สำคัญเจ้าจุลินทรีย์บิฟิดัสยังช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติให้เด็กๆอีกด้วย เมื่อเด็กๆมีภูมิคุ้มกันดี ก็จะไม่เจ็บป่วยง่าย ร่างกายแข็งแรง มี อี คิว ดี อารมณ์แจ่มใส พร้อมที่จะเรียนรู้และพัฒนาอย่างรอบด้านได้เต็มศักยภาพ